หลังตัดหนูจะปวดตุ๊บตุ๊บตุ๊บไม่ถึง10นาที นะคะ หลังจาก10นาทีเราก็หาย เดี๋ยวเริ่มทำแผลพรุ่งนี้นะ ตัดเล็บตัดตรงไม่ตัดโค้ง ตัดพอดีกับขอบเนื้อ ถ้าข้างๆมีหนังหนีบออกได้ อย่างนี้ กรณีมีขี้เล็บห้ามตัดกินเข้าไป เขี่ยออก แค่นี้ นะคะ เล็บสั้นๆ ถ้าเราตัดสั้นมากก็เป็นเล็บขบได้นะ สิ่งสกปรกแช่น้ำเขี่ยออกนะคะ ถ้าไม่เจ็บก็อย่าไปงัดแงะ ถ้ามีขี้เล็บข้างในเขี่ยลง แล้วก็งัดขี้เล็บขึ้นแบบนี้ แต่อันนี้ของหนูมันสั้นมันงัดไม่ได้ก็ไม่ต้องงัดแค่เขี่ย โดนเหมือนกันนะลูก โดนเหมือนกัน สีเขียวคือหนองที่อยู่ข้างในนะคะ ดูสิหนอง นิดหนึ่ง นี่หนองข้างใน เกลี้ยง อ่ะ ปิดคลิปให้พี่เอื้อมหน่อย